<coughs> สวัสดี FC ทุกท่านเดี๋ยวตอบเอาประเด็นเอาชัวร์ๆเลยนะ วันนี้มีประเด็นอะไรดังๆ ประเด็นอะไรดังๆนี่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ประเด็นเรื่องมี YouTube ช่องหนึ่งนะครับมี YouTube ช่องหนึ่งบอกว่าอะไรจะโดนขู่ฆ่าจะโดนโน่นนั่นนี่ ว่าเป็นสายลงสายลับใช่ไหม เอาจริงๆนะ ผมบอกได้เลยว่า มันก็มีมูลแต่ว่าก็จะมีคนมาแถนะ มันมีมูลความจริงอยู่แต่ว่าก็จะมีคนมาแถอันนี้ผมบอกตรงๆนะครับส่วนใครที่จะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่พูดจากปากน้าแตเลยว่ามันมีมูลอยู่นะครับ ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เป็นประเด็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย เขาได้เข้ามาตั้งแต่สมัยช่วงบูมบูมนะครับช่วงบูมบูมที่เข้ามาเนี่ย นะครับแต่ว่า ก็เขาเข้ามาไม่ได้มีใครสนใจช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับ ก็ หลายๆคนเขาก็มองว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้ไปสนใจใครรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่าเขาจะดูแลอยู่ที่บ้านพ่อพระเอกกับนางเอกอยู่ตลอดเวลา นะครับ เราเองณตอนนั้นก็ยังสงสัยอยู่เลยว่า เป็นอะไรยังไงไหม นะครับ แต่ทีเนี้ย เอาตรงๆเลยคือ ผมก็ พอรู้จักผู้ชายคนนี้อยู่พอสมควรแต่ไม่ได้สนิทกันนะไม่ได้สนิทกัน นะครับ ถ้าจะบอกว่า ถ้าคนอื่นเขามองว่าคนนี้เป็นสายไหม เอาตรงๆมันก็น่าแปลกเป็นเรื่องน่าแปลกว่าเฮ้ย เหมือนเขาจะ คุยไม่รู้เรื่องแต่บางสิ่งบางอย่างแม่งก็รู้เรื่อง เหมือนเขาจะเป็นคนไม่มีตังค์ แต่ดูไปดูมามันก็มีตังค์ อันนี้ไม่ได้พูดใส่ร้ายช่องใดเลยนะแต่เล่าให้ฟังเพราะว่าอะไร ถ้าน้าแตไม่มีข้อมูลอยู่ในมือกูจะไม่พูด ถ้าน้าแตไม่มีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ยน้าแตจะไม่พูดเลยนะ ถ้าแน่จริงออกมาสารแหน่ต่อกูเล่นยาวอีกนะ นี่พูดถนอมน้ำใจกันมากๆแล้วนะ <laughs> ผมถนอมน้ำใจผมถนอมน้ำใจช่อง YouTube ช่องนี้เยอะพอสมควรแล้วแต่ถ้าเล่าให้ฟัง ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีเงินแต่แม่งก็มีเงิน ดูเหมือนมาไม่มีเงิน คือ ผมบอกเลยว่า ข้อพิรุธสงสัยเยอะ นะครับ ข้อพิรุธสงสัยเยอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปซีเรียสนะครับไม่ได้ไปซีเรียสกับเขาว่าเป็นสายให้กับคนนั้นคนนี้หรือเปล่า อ๋อมี FC บอกว่าเขาเป็นไม่บ้าครับไม่บ้าไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่คนบ้า ช่อง YouTube คนนี้ไม่ใช่คนบ้า แต่ก็ ผมเห็นว่า ข้อพิรุธอะไร หลายๆอย่าง หลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยเราเห็นคนคนนี้แหละรู้สึกว่า มันยังไงล่ะ มันไม่เหมือนกับคนอื่น อันนี้บอกเลยนะครับ ส่วนว่าเขาจะเป็นประเด็นอะไรยังไงนั้น อันนั้นสุดแล้วแต่เขา แต่ว่าสำหรับน้าแตนะ น้าแตบอกเลยว่า ผมไม่ได้ไว้ใจช่อง YouTube ช่องนี้เลย ไม่ไว้ใจเลยนะ ส่วนคนอื่นเขาจะออกมาแถออกมาแถลงข่าวจะออกมาพูดอะไรเรื่องของเขา แต่สำหรับข้อมูลที่น้าแตอยู่มีอยู่ในมือนี่นะ น้าแตบอกเลยกูไม่ไว้ใจ กูไม่ได้ไว้ใจมึงเลย <laughs> นี่เล่าให้ฟัง เพราะอะไรรู้ไหม ตั้งแต่ <laughs> มาอยู่เนี่ย โอ้โห อันเนี้ย คนที่เขาจะจับไปทำประเด็น ก็เอาไปทำประเด็นไป แต่ถ้าคนที่เขามาใหม่บอกโอ๊ยอย่างนั้นอย่างนี้ คนที่เขามาใหม่บอกว่าเขาเป็นสายอย่างนั้นอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่า มันก็มีข้อพิรุธเยอะแยะมากมาย สำหรับช่อง YouTube ช่องนี้ แต่ถ้าจะมองไปนานๆ คนอื่นเขามองไม่มีอะไรหรอก มันก็ใช่ แต่ว่า ลองคิดดูสิครับว่า คนคนหนึ่งน่าสงสารจังเลย น่าสงสารเหมือนเขาคุยไม่รู้เรื่อง แต่ก็สามารถไลฟ์สดได้ตลอดเวลา สามารถไลฟ์สดได้ตลอดเวลา เหมือนเขา มีคนบอกว่าโอ๊ยมันเป็นบ้า คนบ้าที่ไหนจับโทรศัพท์มาขึ้นออกมาไลฟ์สดได้ตลอดเวลา เขาไลฟ์สดได้นะ เขาไลฟ์สดเป็นนะ แล้วภาษาไทยเป๊ะๆนะ ไม่เหมือนช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะ ภาษาไทยก็ไม่เป๊ะ อยู่บ้านกกตูมนะ <laughs> ออกมาไลฟ์สดทีไรแม่งภาษาไทยไม่เป๊ะ แต่ช่อง YouTube ช่องนี้นะ บางคนเขาบอกว่าอะไร เขาไม่เต็ม เขาเป็นคนบ้า แต่ออกมาไลฟ์สดได้ภาษาไทยนี่เป๊ะ เป๊ะมาก บอกว่าเขาไม่มีเงินเหรอ ผมถามหน่อยเถอะว่า อยู่ตรงข้ามบ้านพ่อพระเอกนั้นเป็นบ้านของใคร ตรงข้ามบ้านพ่อพระเอกนั้นเป็นบ้านของใคร นะ ถ้าบอกว่าไม่มีเงิน ถ้าบอกว่าไม่มีตังค์ นี่ประกาศขายราคาเท่าไหร่ 7-8 แสนนะ ถ้าเขาจะกลับบ้านนะประกาศขาย 7-8 แสน ใช่ไหมล่ะ นี้ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ อย่าร้อนตัวนะ น้าแตรู้ประวัติมาเยอะพอสมควร แต่ผมมันไม่ใช่เรื่องของน้าแตที่จะมายุ่งเรื่องพวกไอ้พวกเนี้ยไร้สาระ ผมบอกเลยไร้สาระ ผมจะคุยไว้แค่นี้นะ แต่พวกไอ้พวกสาระเลวมึงอยากจะเอาไปทำประเด็นก็เอาไปทำประเด็น ซึ่งไม่เกี่ยวกับคดี ผมจะไม่ยุ่ง เพราะไร้สาระ แล้วที่สำคัญเนี่ย ผมแค่ วันนี้คุยกัน นานพอสมควร พวกท่านเคย คิดบ้างไหมว่า เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มีอายุแค่3 ปีหรือ3 ขวบเนี่ย เขาเสียชีวิตไป เพราะอะไร แรงจูงใจที่ทำให้เด็กคนหนึ่งต้องเสียชีวิตไปเพราะอะไร จึงเกิดความชุลมุนวุ่นวายโอ้โห มหกรรม สิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นอยู่ในกับคดีอาชญากรรมแบบเนี้ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร วันนี้น้าแตแบบ กำลังนั่งคิดอยู่ มันวุ่นวายจังเลยมันวุ่นวายจังเลยหลายๆอย่างนะ หลายๆอย่างที่น้าแตนั่งคิดอยู่นะ แต่ว่า ถามว่ามีคนกระทำไหมมีแน่นอน แรงจูงใจล่ะมาจากอะไร แรงจูงใจมันมาจากอะไรล่ะ ทุกวันนี้น้าแตออกมาไลฟ์สดนี่ แบกรับความเสี่ยง <laughs> แบกรับความเสี่ยง มากๆเลยนะ นี่ไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจหรอกเพราะอะไร คนอยู่ในครอบครัว ออกมาพูดเนี่ย มันก็เสี่ยงมากๆแล้วนะ มันก็เสี่ยง ถามว่าผมพูดเนี่ย แลกกับชีวิตตัวเองแลกกับความเสี่ยงของตัวเองที่จะ เจออะไร อีกเยอะเนี่ย มันมีสูงมากกว่าที่จะออกมาพูดถ้าแบบเงียบๆไป ผมก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย หลานเราคนหนึ่งเสียชีวิตไปเราเป็นญาติเราไม่ออกมาเรียกร้อง ความเป็นธรรมให้กับหลานเราเลย เราจะเงียบไปอย่างนั้น ใช่หรือเปล่า ซึ่งน้าแตก็นอนคิดนั่งคิดอยู่ว่าผมต้องออกมาเรียกร้อง ความเป็นธรรมให้กับหลานผม ผมคิดแค่นั้นนะ ผมคิดแค่นั้น แต่ผมก็เข้าใจว่า มันจะต้องโดนผลกระทบเยอะแยะมากมายที่แบบใครที่ไม่ชอบขี้หน้าน้าแตเขาจะด่าโทรมาด่าพิมพ์มาด่าน้าแตบางทีน้าแตอ่านก็แรกๆก็ตกใจนะ ที่มันมีเมสเสจเข้ามาแต่บางครั้งบางทีก็ มีคนพิมพ์เข้ามาด่าเยอะเกินไปผมก็เลยแบบก็เฉยๆก็ธรรมดาด่าก็ด่าไปดิ <laughs> ผมบอกเอ้ามึงมา ถ้ามึงมามึงพิมพ์มาฆ่ากูนะคือมึงมาฆ่ากูทิ้งเนี่ย ถ้าน้าแตตายไปเนี่ย มึงก็เท่ากับมึงก็ฆ่ามึงแหละเพราะอะไร ถ้าน้าแตตาย <laughs> ถ้าน้าแตตายไปผมก็อยากรู้ว่าตำรวจจะสืบได้ไหมตำรวจจะสืบได้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าผมก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะ ใช่ไหมล่ะ